มาค่ะพี่น้องจะเกิดอะไรขึ้นเรียกได้ว่า FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนค่ะพี่น้องพากันแห่แชร์คลิปนี้กันรัวๆพากันเข้ามาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะนะคะเป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้นค่ะพี่น้องเกิดอะไรขึ้นกับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะเรียกได้ว่าสำหรับอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือแบบเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเพลงนี้เลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะเรียกได้ว่าเป็นผลงานเพลงที่ปล่อยมานานแล้วค่ะพี่น้อง แต่อุ๋งอิ๋งก็ยังคงแบบนำมาร้องอยู่คือเก่าจังซี่แหมแล้วน้องก็ร้องเพลงนี้บ่อยมากๆเนาะพี่น้องเนาะศิลปินที่เป็นต้นฉบับนี่ก็คือทางด้าน เบิ้ลปทุมราช เพิ่นก็คือสิแบบยิ้มเปยๆเลยค่ะพี่น้องก็คือสิแบบนี่ล่ะดีใจที่อีหลาอุ๋งอิ๋งได้มีการเอาเพลงของเพิ่นมา cover มาแบบร้องดูขนาดนี้ การที่อุ๋งอิ๋งได้มีการเอาเพลงของใครมาร้องก็ตามค่ะพี่น้อง นะคะเหมือนเป็นการโปรโมทเพราะว่า FC ของอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าหลายเนาะพี่น้องเนาะและการที่อุ๋งอิ๋งได้มีการเอาเพลง ของผู้ใดก็ตามเอามาร้องเหมือนเป็นการโปรโมทค่ะพี่น้องเพราะว่า FC น้องอุ๋งอิ๋งพร้อมที่สิแบบเขาไปเบิงเขาไปดันเพลงเพลงนั้นจังซี่แหมเนาะพี่น้องเนาะรวมถึงครั้งนี้ด้วยค่ะพี่น้องถึงแม้ว่าผลงานเพลงนี้สิถือปล่อยออกมาโดนแล้ว แต่ FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งพร้อมที่จะเข้าไปดูกันอีกครั้ง พร้อมที่สิแบบเขาไปเบิง หลายๆเทียจังซี่แหมเพลงหยังเพลงปลายฟ้าค่ะพี่น้อง ต้นฉบับนี่ก็สิเป็นทางด้านเบิ้ลปทุมราชเนาะพี่น้องเนาะกับทางด้านคุณแมนพิสิทธิ์พงศ์บ่ค่ะพี่น้องกันอ่านผิดก็ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะ ก็เป็น ศิลปินต้นฉบับเนาะพี่น้องเนาะแต่อีหลาอุ๋งอิ๋งนี่คือแบบเอาเพลงนี้มาร้องบ่อยมากๆบ่ว่าสิเป็นตอนไลฟ์สด ตอนอยู่เทิงเวทีหรือว่าสิเป็นแบบการถ่ายคลิปเล่นๆหัวๆจังซี่แหมอุ๋งอิ๋งคือแบบร้องเพลงนี้บ่อยมากๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วเป็นหยังหลายคนจังพากันแห่แชร์เยอะขนาดนี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นการร้องประสานเสียงกัน มีทั้งหมด3คนด้วยกันค่ะพี่น้องในคลิปนี้บอกเลยนะคะว่าลงตัวสุดๆนะคะ เอาไปเบิ่งคลิปนี้กัน
มาส่งเจ้าไว้ส่ำนี้ละ ลายฟ้าให้เขาพา ยัง บ่เครียดบ่ขมบ่จมเอียง ระหว่างทางอ้ายมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น น้องเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ มาส่งเจ้าไว้ส่ำนี้ละ ง ปลายฟ้าให้เขาพา ยัง บ่เครียดบ่ขมบ่จมอิหยัง ระหว่างทางอ้ายมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น น้องเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ
นั่นล่ะค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดนะคะ มีผู้ใดแน่ล่ะมีทางด้านน้องแก้ม น้องแก้มลำเพลินโชว์มีทางด้านนางเอกป๋อมแป๋ม มีน้องอุ๋งอิ๋ง น้องแก้มนี่เป็น เทิงนักร้องเทิงแบบคนดีดกีตาร์โอ้ยเท่มากๆค่ะพี่น้อง คือแบบลงตัวสุดๆ แบบเทิงดีดกีตาร์ไปนำแล้วก็พี่ป๋อมแป๋มกับเอื้อยอุ๋งอิ๋งนี่ก็ ร้องเพลงจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะเป็นจั่งใดแบบเป็นการประสานเสียงกันที่ลงตัวกันสุดๆ หลายๆคนบอกว่าไปเปิด แบบ สิว่าจั่งใดล่ะไปเฮ็ดคอนเสิร์ตเล็กๆไหม หลายคนว่าจั่งซี้คันร้องแบบ ครบเครื่องขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะอุ๋งอิ๋งก็เสียงดีพี่ป๋อมแป๋มก็สุดยอด น้องแก้มก็โอเคเลยเนาะพี่น้องเนาะแถมยังดีดกีตาร์เป็นด้วยค่ะพี่น้อง นะคะคือแบบ สุดยอดมากๆ แล้วเป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่าม่วนคักบ่เอานะคะ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แอดมินมองว่าน้องเหมาะกับเพลงลักษณะแบบนี้มากๆ แล้วก็นี่ล่ะพอแบบมาร้องเข้ากันกับพี่ป๋อมแป๋มจั่งซี้แหมพอมาร้องกันกับพี่ป๋อมแป๋ม ก็คือแบบสิวางล็อกไว้ค่ะพี่น้องว่าผู้นี้ร้องท่อนนี้ผู้นี้ร้องท่อนนี้จั่งซี้แหม มันก็เลยเป็นแบบกลมกลืนก็เลยเป็นแบบลงตัว และยิ่งเป็นเสียงของน้องแก้มปนัดดา ยิ่งเป็นศิลปินที่อายุน้อยก็จริงค่ะพี่น้อง แต่ว่า เสียงนี่มีเสน่ห์มากๆ แถมยังแบบตอนดีดกีตาร์นี่คือแบบ ครบเครื่องมากๆสำหรับน้องแก้มเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นแหละค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับคิดเห็นว่าอย่างไร นี่ล่ะสิบ่ให้ FC แฟนคลับพากันแห่แชร์รัวๆได้จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะเมื่อทุกอย่างมันลงตัวขนาดนี้ค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดสำหรับอุ๋งอิ๋งเรียกได้ว่าเข้ากับได้ทุกคนอีหลี บ่ว่าสิเป็นศิลปินสาวน้อยหนึ่งหรือว่าสิเป็นศิลปินสาวน้อยสองเนาะพี่น้องเนาะนะคะบ่ว่าสิเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง รุ่นเดียวกันอุ๋งอิ๋งเข้ากันได้กับทุกคนค่ะพี่น้องเอิ้นว่าเป็นมิตรภาพกับทุกคน แล้วก็สำหรับ ศิลปินทุกคนในองค์กร ต่างกับแบบเอ็นดูต่างกับแบบฮักอุ๋งอิ๋งจั่งซี้แหม ผู้ใดก็ตามคันได้ หยอกคันได้เล่นกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งหลายๆคนสิแบบ มีความสุข ทุกคนจะแบบมีพลังใจ เพราะว่าอุ๋งอิ๋งน้องกะเปรียบเสมือนเป็นแบบบอสน้อยจั่งซี้แหม เป็นบอสน้อยก็จริงนะคะ แต่ทุกคนกะ สิว่าจั่งใดล่ะ เป็นบอสน้อยก็จริง แต่อุ๋งอิ๋งน้องกะแบบบ่ถือโตเนาะพี่น้องเนาะ บ่ถือโต เล่นได้กับทุกคนอีหลีนะ ก็ถือว่าน่ารักมากๆ ค่ะพี่น้อง แล้วก็สำหรับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการฝึกซ้อม เป็นการฝึกซ้อมแบบเต็มที่เลย แต่ละคนคือแบบนี่ล่ะ ใส่ไม่ยั้งเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อที่สินี่ล่ะ เปิดฤดูกาลในวันที่ 20 นี้สำหรับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง รายละเอียดอิหยังต่างๆ นี่แอดมินบ่ทันได้ทราบชัดเจนค่ะพี่น้องว่าเปิดฤดูกาลอยู่ไส สถานที่เดิมบ่จั่งซี้แหม สิเป็นสนามบ้านแพงคือเก่าบ่จั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คิดว่าอาจจะแม่นอยู่ที่บ้านแพง หรือว่าสิอยู่หม่องใด อันนี้ก็ต้องมารอเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่สมควรค่ะพี่น้อง แล้วก็ในราคาบัตรกลุ่มปิดนะคะ สิเท่าใด แล้วก็ปีนี้สิมีการแจกอิหยังอีกบ่จั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็รายละเอียดอิหยังต่างๆ อันนี้ก็บ่ทันได้ทราบชัดเจนค่ะพี่น้องว่าจะอะไรยังไง แต่เชื่อว่าในฤดูกาลนี้ค่ะพี่น้อง ปังอย่างแน่นอน ปีว่างหั้นบ่แม่นปังแล้ว ปีนี้แฮ่งสิปังคักก่อนเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เรียกได้ว่าสำหรับบอสโจนี่คือแบบ สมกับที่หลายๆ คนบอกว่าเป็นผู้บริหารสมองเพชรอีหลีค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็เชื่อเลยนะคะว่าเวที ฉากแสงสีเสียงอิหยังต่างๆ นี่ครบเครื่องอลังการอย่างแน่นอน แล้วยิ่งแบบในฤดูกาลนี้มีการลำเรื่องผาแดงนางไอนะคะ แล้วก็ยิ่งแบบมีทางด้านพระเอกออฟสุรพลเข้ามาเป็นพระเอกจั่งซี้แหม มาเป็นผาแดง แฮ่งสิคักไปก่อนเก่าค่ะพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ เอาก็ถือว่าสุดยอดมากๆ นะ FC แฟนคลับ นี่ละ ตอนนี้เรียกได้ว่าทุกคนต่างแห่รอวันเปิดฤดูกาลแบบเต็มที่แล้ว หลายคนบอกว่าอยากเห็นอยากเบิ่งคักแล้วนะคะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็รอติดตามวันเถาะนะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ไว้กันใหม่ สวัสดีค่ะ